経験な仏教徒の多いタイ、そのタイ北部にある第二の都市、チェンマイの郊外にある山本デンドロビウム園タイ農場です。この農場ではバイオテクノロジーによるメリクロン苗生産が行われています。農場というよりむしろバイオ工場といった方がふさわしいかもしれません。 ここでは現在年間150万本のメリクロン苗が生産されており EU 諸国をはじめハワイ農場などに出荷されています最近山本デンドロビウムに対する各国からの注文が急増しておりさらなる増産が求められるようになっています 今はまさに農園の心臓部ですこの部屋では日本から運ばれてきた新品種のプロトコーーームををささらにシェーカーを続け大量増殖させるのですクローン羊が一時話題になりましたがデンドロビウムも新芽の成長点をこのように液体培置で大量増殖して親と全く同じ性質を持つクローン植物を作るのです。 プロトコームより発芽した無菌苗はさらに別のフラスコに移植して生育させますこれらのすべての作業は無菌的に行われますので高度の技術が求められますこの部屋は常時2 5度 c に保たれ人工証明によって大量のフラスコ苗が育てられています この瓶の中には寒天培地が入っており無菌苗が各20本ずつ整然と植えられています植えられた苗は無菌状態の中ですくすくと育ち3ヶ月もすると出荷できる大きさに育ちます屋内の棚にも出荷間際のフラスコ苗が大量に並べられ出番を待っています一部には フラスコから出された苗が栽培されています。レンドロビウムの故郷で恵まれた環境の中で丈夫にすくすく育っています。この苗は大きくなると日本にも送られて。ああ、ถอน、リット、あんな、こう、まし、だい、あ、じゃ、で、いう、わ、イ、イ、リミネ、イ、リミネ、ト。 ในที่สุดต่อเมื่อเป็นพระอระหันต์คนธรรมดาสามารถไม่ห้ามไม่ไม่สามารถจะห้ามอำนาจสัญชาตญาณหรือเพิกถอนอำนาจสัญชาตญาณก็ทำได้แต่เพียงควบคุมหรือซับดิเมตเปลี่ยนแปลงให้ไปเป็นเรื่องของดีเป็นเป็น,ปนไปในทางดีเสียในที่สุดเมื่อเป็นพระอรหานก็จะถึงกับว่าถอนได้หมด มีความหมายเท่ากับพระบาลีว่าอัสมิมานษะวินัยโยเอเยตังเวประมังสุขังขออัสมิมานะจะได้เป็นสุขอย่างยิ่งเนอะเนี่ยขอให้จับใจความสันส้นๆดยไปสังเขตแต่ทั้งหมดว่าชีวิต หรือสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณติดมาติดมาด้วยเสร็จนีเราก็ไม่สามารถจะเพิกถอนมันได้ถ้าเรายังเป็นคนธรรมดาแล้วเราจะควบคุมดูแลยาให้มันเปิดเกิดเป็นพิษเป็นภัยขึ้นมาเอามาใชา้ในทางให้เป็นประโยชน์ เหมือนกับว่าสัตว์อันดุร้ายเช่นช้างเช่นควายมีกำลังเนี่ยลอยไปตามเรื่องก็เป็นอันตรายแต่เอามาควบคุมให้ได้แล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ให้ได้มันก็ไม่เป็นอันตรายมันก็ได้ประโยชน์อย่างนี้เรเรียกว่าเราเปลี่ยนกระแส <c oughs> ะการเป็นไฟข้างมันมาสู่ทางที่เป็นประโยชน์ แทนที่จะปล่อยไว้ตามธรรมชาติเดิมแล้วก็เป็นอันตรายเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าสัญชาติยานนั่นน่ะมันเป็นอย่างนี้ถ้าวควบคุมไม่ได้มันก็เป็นอันตรายถ้าวควบคุมได้มันก็เป็นประโยชน์แต่ถ้าสามารถถอนได้หมดจดสิ้นเชิงมันก็หมดปัญหาคือเป็นพระอระหร <c oughs> นันต์ไม่ก็จำคำว่าสัญชาติยานสัญชาติยานว่าอย่างนี้ เป็นสิ่งที่ประจำมาในในสิ่งที่มีชีวิตสิ่งที่มีชีวิตทุกระดับเละชีวิตเป็นมนุษย์เป็นคนก็ได้ชีวิตเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ชีวิตเป็นต้นไม้ก,ก็ได้มันมีความรู้สึกตามสัญชาตญาณคือเกิดได้เองไม่ต้องสอนติดมาในตัวเพราะว่าธรรมชาติใส่มาให้เสร็จ ถ้าเขาเชื่อพระเจ้าเขาก็ว่าพระเจ้าใส่มาให้เสร็จในชีวิตสัญชตาตญาณนะหรือถ้าเชื่อผีสางเทวดาอย่างที่ชาวบ่านจะพูดกันก็ผีมันใส่มาให้เสร็จความรู้สึกที่เป็นสัญชตาตญาณมันมันมีอยู่ในชีวิตมาแล้วยกตัวอย่างเช่นสัญชตาตญาณแห่งการสืบพันธุ์เป็นสิ่งที่มีใส่มา เป็นสิ่งที่ใส่มาในชีวิตเสร็จแล้วพอชีวิตนั้นโตถึงขนาดก็รู้จักการสืบพัน์ธเองโดยไม่ต้องมีใครสอนเ <c oughs> ช่นเราเด็กๆหญิงชายไปปล่อยไว้ทสี่เกาะที่ไม่มีใครสอนพอมันโตขึ้นมาถึงระดับมันก็ทําการสืบพัน์ธกันได้เองโดยไม่ต้องมีใครสอน ความรู้สึกที่เกิดได้เองอย่างนี้เรียกว่าสัญชาตญาณหรือว่าเด็กเล็กๆถ้ามีเรื่องไม้โกรธมันกโกรธเป็นเองเป็นสัญชาตญาณเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองจะเรียกอย่างนี้ก็ได้จะเป็นภาษาไทยมันก็ยืดยาวยุ่งยากลเลยขอเรียกในคําบาลีที่เขาใช้เรียกกันอยู่แล้วว่าสัญชาตญาณ สังแปลว่าเองชาติแปลว่าเกิดยานแปลว่าความรู้หรือความรู้สึกความรู้สึกที่เกิดเอง <c oughs> สัตว์เดรัจานก็มีความรู้สึกประเภทที่เกิดใดเองแม้แต่ต้นไม้ต้นล่ากก็มีความรู้สึกที่จะสืพันธ์ุแต่ว่าเราไม่ได้เรียนพูดแล้วก็จะเชื่อยากถ้าเรียนเรื่องต้นไม้ให้ละเอียดลอะออก็จะรู้ว่าต้นไม้นี้พอจะเริญเติบโตถึงเขตที่ จะสืบพันธ์มันก็ออกดอกมามีเกสรทั้งตัวผู้และตัวเมียดิ้นรนเพื่อการสืบพันธ์ดิ้นรนเพื่อให้ธรรมชาติทําให้เกิดการสืบพันธุ์เป็นไหมอส้ใ,ใมแ้แลงมาบินไปบินมาอล่อมาแลงให้บินไปบินมาทุกล้าวเกสรให้เกสรมันผสมกันเป็นความต้องการอย่างยิ่ง และคงจะเป็นความรู้สึกที่พอใจอย่างยิ่งด้วยเหมือนกันเหมือนกับการสืบพันธุ์ของสัตว์เดรชาหรือคนเราที่รู้ว่าจะคร่าวๆเพียงคราวนี้ก่อนว่าสัญชาตญาณคือสิ่งที่เกิดได้เองในชีวิตที่สำคัญที่สุดก็เพราะว่าชีวิตหรือร่างกายร่างกายเนี่ยเขามันสร้างอวัยวะสำหรับการสืบพันธุ์มาด้วยเสร็จ ตามรู้สึกเกิดจากตอมแปลนระบบประสาทหรืออวัยวะนั้นๆจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่สมควรเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาก็เริ่มไข้รู้รู้ถึงรู้ได้เองถึงที่สุดเพราะอำนาจของสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณเนีย่ยดูดูให้ดีดูให้ดีว่ามันมีอำนาจเท่าไรสิเป็นสัญชาตญาณในการสืบพันธุ์ของ ยิิงและชายเนี่ยมันมีอำนาจเท่าไรถ้าควบคุมไม่ได้มันเกิดความวินาศเท่าไรถ้าควบคุมไม่ได้ถ้าควบคุมได้มันก็เป็นผลดีหรือปลอดภัยไปถ้าเพิกถอนเสียดได้มันก็หมดปัญหาเลยนันสัญชาตญาณมีอยู่ในชีวิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เองในชีวิตเพราะสิ่งที่เรียกว่าชีวิตเนี่ยธรรมชาติ ได้ใส่มาให้เสร็จสำหรับมีสัญชาติยานจะเรียกว่าโคตของอิทัพอัจเจตาก็ได้แต่ต้องลึกไปถึงส่วนที่ว่ามันสร้างมาพร้อมปรุงแต่งมาพร้อมแล้วก็ปรุงแต่งมาตามลำดับตามลำดับตามลำดับถึงวันที่เป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่ ก็มีความคิดและมีการกระทำเช่นนี้ได้เองโดยอำนาจของสัญชาตญาณน,นั่นใ้เข้าใจว่าความวาเพียงเท่านี้ก็พอจะรู้จากความหมายของคำว่าสัญชาตญาณได้พอสมควรแล้วเราก็จะได้พูดกันให้ละเอียดยิ่งขึ้นไปตามลำดับ แต่ในวันนี้วันแรกนี่ต้องการให้สนใจว่าไอ้เรื่องสัญชาติยาน,นี่เป็นสิ่งนะเป็นเรื่องที่ต้องรู้เพราะว่ามันทําให้เกิดความทุกข์แต่มันมีมาแล้วในชีวิตชนิดที่เอาออกไม่ได้ไได้แต่มาต่อสู้กันทีนี้วิธีที่จะควบคุมและจะต่อสู้กันก็คือเรื่องธรรมะนั่นเองธรรมะทั้งหมดในพระพุทธศาสนานั่นเอง สรุปแล้วเยงศีลส,สมาธิปัญญาก็ได้ว่าธรรมะนี่ก็เพื่อจะควบคุมต่อสู้หรือจะป้องกันการกระทำอันเลวร้ายของสัญชาตญาณไปอย่างได้มันก็เลยเป็นคู่กันกับธรรมะสัญชาตญาณมีมาให้ตามธรรมชาติแลจะควบคุมได้อย่างไรก็ควบคุมได้จากการมีธรรมะเนี่ยพระพุทธเจ้าตัดสู้สิ่งนี้ เป็นระบบขึ้นมาว่าประพฤติปฏิบัติอย่างไรกิเลสจึงจะไม่เกิดหรือว่ากิเลสจะหมดสิ้นไปท่านไม่ได้ใช้คําว่าควบคุมสัญชาตยานท่านกลับไปใช้คําว่ากิเลสทินี้บรรดากิเลสทั้งหลายนี่มันมาจากกิเลสแม่คืออวิชชาในข้อที่ว่าไม่รู้ตามที่เป็นจริง แล้วมันก็รู้ผิดผิดว่ามีตัวตนมีตัวตนมันอัตนิมาณกรางสำคัญว่าตนเนี่ยมันก็มีอยู่ในชีวิตทุกชีวิตชีวิตคนก็ได้ชีวิตสัตว์ก็ได้ชีวิตต้นไม้ก็ได้เมื่อมีความสําคัญว่าตนมันก็ต้องป้องกันตนมันก็ต้องต่อสู้มันอยากจะมีชีวิตย่งมันไม่อยากจะสูญเสียตนไปดังนั้นมันจึงมีอะไรอะไรที เกิดขึ้นอีกมากมายมาจากไอ้สัญชาต,ตยาณมูลฐานคือความสำคัญว่ามีตัวตน,นยอย่าลืมว่าตะมาถือว่าในพุทธศาสนาเรานี่มีเพียงสัญชาต,ตยาณหนึ่งเดียวคือความสำคัญว่ามีตัวตนหรือเป็นตัวตน และคำว่าสัญชาตญาณในตำราชีววิทยาทางวิทยาศาสตร์เขาแจก,กไว้มาก,มากเขาก็มองไปทีละง,ง่าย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 จนเป็นคนเละเรื่องแต่เราชาวพุทธนี่จะมองว่าทั้งหมดนั้นมาจากเรื่องเดียวคือมาจากอัศมิมานะความเข้าใจสําคัญว่ามีตัวตนทุกอย่างมันก็จะเนื่องอยู่กับความสําคัญว่ามีตัวตนเกิดเป็นไหนจะเรียกว่าลูกน้องสัญญาสัญชาตาญาณลูกน้องมากกว่า เราศึกษาแต่เพียงสัญชาตญาณที่เป็นประธานคือสัญชาตญาณว่ามีตัวตน,นก็พอแล้วก็แยกออกไปเป็นกี่สายกี่สายก็ได้ค่อยว่ากันวันหลังวันนี้จะพูดให้เข้าใจเรื่องว่ามันมีสัญชาตญาณประจำอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าชีวิตในลักษณะอย่างนี้ถ้าเราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องเป็นทุกข์ จะเป็นทุกอย่างยิ่งถึงกับวินาศไปเลยจึงว่าพูดกันบ้างเราพูดกันในขอบเขตของพุทธสาสนาโดยไม่ต้องใช้คําว่าสัญชาตญาณก็พูดกันมา,มากแล้วทีนี้ก็จะปรับให้เข้ากันกับคำคำนี้เพราะเป็นคําสาคลในการศึกษาแบบสากลศึกษาทีววิทยาหลายๆแะแนงแล้วก็มีขะแนงที่สําคัญก็เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณ อที่เริ่มต้นที่นี่จะเริ่มต้นปัญหาของมนุษย์เราเป็นมนุษย์นี่มันอยู่ในสภาพที่จำยอมต้องเป็นจำยอมต้องเป็นนี่เป็นเป็น,ปนความจริงอันหนึ่งซึ่งทุกคนจะต้องมองให้เห็น ที่ว่าจำยอมจำยอมนั่นน่ะก็หมายความว่าเราไม่ได้ต้องการจะเกิดมานี่เราไม่ได้ต้องการจะเกิดมาแต่ว่ามีการกระทำการปรุงแต่งอย่างอื่นทำ,ทำ